แล่นใส่เลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ดอกเห็ด ปาดโอ้ยอุ้ย ปาดพี่น้องเอ้ยปุ้ยอุ้ย พ่ออีแม่ปาดติโถอุ้ย ตาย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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดคนสิมันย่างซื่อๆกับมันพี่น้อง ตื่นเบิดบึ้ย <laughs> อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้ะ นั่นอุ้ย พี่พี่พี่ พี่อีกสองดอก อุ้ยงามๆเลย กำลังออกตุปุติปิเออเออ ดึงบ่ขึ้นอุ้ย อุ้ย แบบใหญ่เลยแบบใหญ่เลย ป๊าดติโถ เฮ้ย งามแห้ง เบิดละบ่ ข่อยคือหมานแท้ป๊าดพี่น้องอุ้ยหมานแล้วเนาะจุ่มนี่งามบ่ อุ้ย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง นะป๊าดอดซ่อนน้ำข่อยบ่ คือคักคือแน่แท้เห็ดตับเต่าพี่น้อง นั่นดอกงามๆเลยจ้า สวยๆหมานจ้า ตุปุติปินั่นอู้ย แบบงามเลยจ้าพี่น้องพุ่นน่ะมีขาดินได้ เฮ้ย เป็นกระต่ายสวัสดีพี่น้องบ่สู่ทุกคนจ้ามาพอกันอยู่ป่าคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาป่าบ้านเปื่อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษมาพอกันในวันที่สิบสี่กรกฎาคมหกหกเนาะพี่น้องมื้อวานนี่พี่น้องเพิ่นมาป่านี่ก็ได้เฮ็ดเผิงท่ามหรือว่าเฮ็ดเผิงเหลืองอยู่บ้านเพิ่นเอิ้นกันจังซี่เนาะจ้ะได้เต็มกระตากระบุงเมื่ออยู่พี่น้องดอกงามๆว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยมาส่องเบิ่งไปสิเป็นจังได๋แน่มื้อนี้ไปกันเลยย่างย่างย่างคนสิหมานย่างซื่อๆกับหมานพี่น้อง ตื่นเบิดบึ้ย <laughs> อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้ะ นั่น เห็ดตับเต่าพี่น้อง เห็ดดินเห็ดดิน เฒ่าบ่ดอกนี่ ฝนตกห่ำหมดเลย เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออก นี่ ดอกนุ่มๆเลย เก็บก่อนเก็บแล้วก็ตัดขา พี่พี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง มีแต่ดอกแขนอันปานเอ็นเต็มเลยจ้ะ พี่น้องงามๆพี่พี่ว่ามันแนมเห็นดอกเห็ด ใช่ละ ใช่ละใช่ละนี่ นี่ ใช่ละอีกดอกนึงมีบ่เห็นบ่ ใช่ละ อย่างสวยเลยจ้ะดอกแกนๆแข็งๆเลยพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ โอ้ย งาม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  อ้า งามงามเลย ตะปุอยู่แกนเวอร์มาพอเฮ็ดหลังแหล่จ้ะพี่น้อง ว่าแม่นมันลักออกแล้วบ่พิสูจน์เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดดอกนี้คือเฮ็ดหยัง อุ้ย เฮ็ดหลังแหล่พี่น้อง นั่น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 ปาดพี่น้องอุ้ยมานแล้วเนาะจุ่มนี่งามบ่ อุ้ย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง นะปาดอดซ่อนน้ำข่อยบ่ คือคักคือแน่แท้เห็ดตับเต่าพี่น้อง นั่นดอกงามๆเลยจ้า สวยๆเอาเตาะแอะแตะอยู่เนาะจ้ะ โอ้อยู่ เกือบมันเหยียบ <laughs> อุ้ย ดอกงามๆเลยพี่น้อง ที่ละมาก ตั้งผลนาซีเมนอยู่ เห็ดเนี่ย เห็ดขม อุ้ย มึงแน่ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ บ่ได้ลมเด้อ <laughs> เอ้ย ดอกงามอยู่เด้อ แล่นใส่เลยพี่น้อง อุ้ย ดอกเห็ด ปาดโอ้ยอุ้ย ปาดพี่น้องเอ้ยปุ้ยอุ้ย พ่ออีแม่ปาดติโถอุ้ย ตาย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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดผึ่งข้ามจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งคลาม นาน อุ้ย เอาไงไปนานนะเด้อพี่น้อง ตะปอเตะแปะจ้ะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดอกนุ่มๆเลยดอกนุ่มๆเลย นี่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  อู้ <laughs> กิ่งล่องโพ่นกิ่งล่องโพ่นมีขากระแลนหันเน่ละอือท่านเรามีอีกบ่ มันจ้า ตุปุติปินั่นอู้ย แบบงามเลยจ้าพี่น้องพุ่นน่ะมีขาดินได้ เฮ้ยอุ้ย พี่พี่พี่ พี่อีกสองดอก อุ้ยงามๆเลย กำลังออกตุปุติปิเออเออ ดึงบ่ขึ้นอุ้ย อุ้ย แบบใหญ่เลยแบบใหญ่เลย ป๊าดติโถ เฮ้ย งามแห้ง เบิดละบ่ ข่อยคือหมานแท้ข่อยเห็นตัวผุ่นข่อยขามหัวตัวนี้มาพี่น้อง ปาดติโถ งามงามงาม บ่ทันได้เบิ่งไต่ไปตองอยู่มีอีกบ่บุ เก็บหมูมันไปบ่ได้เคลียร์เบิ่ง อะไรนี่ อุ้ย เห็ดลังแหล่พี่น้อง เห็ดลังแหล่ออกหิมมูน แต่ว่าออกบ่หลายดอกว้ายขาถือเจาะ มึงเนี่ย โอ้ยคันแม่นออกคักๆเนาะ คือปีกายปีก่อนนั่นบาดเก็บหมวยให้เลยพี่น้อง นั่น เห็ดผึ่งทหาร นี่แหละจ้าพี่น้องเห็ดที่หาได้หาหมานของเฮาเห็ดตับเต่า เนาะพี่น้องงามงามหมดเนี่ยตุปุติปิดอกนุ่มก็มีดอกนิ่มก็มีจ้าพี่น้องแกงแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เฮ็ดหลายเติบพี่น้องพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆเบ้ยคันแม่นพอเมื่อวานเนาะมื้อนี้มันก็ตาบสาบเตบเสบแน่พี่น้องเอ้ยบัดยามพอเฮ็ดดอกใหญ่ๆบ่กล้าฮอดสิเว้าดัง <laughs> เอ้าถ้ามาคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะไปแล้วเด้อจ้า